สวัสดีครับผมพบกันเช่นเคยครับกับช่องแก้วกัลยาพระเครื่องนะครับวันนี้ก็มาพบกันในยามเย็นวันพฤหัสนะครับผมก็เหมือนเช่นเคยครับท่านใดเสร็จสิ้นว่างเว้นจากภารกิจต่างๆก็เข้ามารับชมรับฟังนะครับกับช่องแก้วกัลยาพระเครื่องนะครับฝากไว้นะครับฝากกดติดตามหากท่านกดติดตามท่านจะไม่พลาดทุกๆ EP ที่ผมลงเผื่อใน EP นั้นครับอาจมีวัตถุมงคลเครื่องรางเหรียญคณาจารย์ที่ท่านอยากเช่าบูชาอยู่ก็เป็นได้โดยช่องของเรามีบริการเก็บเงินปลายทางสะดวกรวดเร็วทันใจของถึงมือท่านชำระเงินกับเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์ได้เลยสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมครับเบอร์โทรผมให้ขึ้นไว้ให้ด้านบนเรียบร้อยแล้ว 0875728906 นะครับหรือจะทัก ID Line ครับ 0875728906 และถ้าทักมาแล้วผมไม่อ่านไม่ตอบรบกวนทุกท่านโทรมาแจ้งผมนิดนึงเนื่องจากว่าต้องขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจแอดเพื่อนมาเป็นจำนวนมากบางครั้งอาจจะมองไม่เห็นนะครับมีข้อจำกัดในการมองเห็นนะครับผมก็โทรมาแจ้งหน่อยเนาะพอแจ้งแล้วผมจะได้แอดกลับคืนไปนะครับผมและสิ่งสำคัญเราเน้นย้ำกันทุก EP วัตถุมงคลต่างที่มาต่างวาระทราบที่บ้างไม่ทราบที่บ้างเลยอยากจะฝากทุกท่านนะครับดูให้ละเอียดดูให้ชอบดูให้ตรงตามที่ท่านต้องการอันไหนผมไม่ทราบก็ต้องขออภัยแต่สิ่งที่มีให้กันอย่างแน่นอนครับคุยง่ายเป็นกันเองและราคาที่แบ่งปันนะครับผมเดี๋ยวมาเริ่มเป็นชิ้นแรกเลยองค์เล็กๆก่อนนี่นะครับเดี๋ยวผมเริ่มจากหลวงพ่อเงินก่อนวันนี้ได้มา1องค์เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา ผมบอกเลยว่าองค์นี้นะครับได้ลุ้นเลยนะครับเนี่ยพิมพ์สวยๆล่ำๆนะครับผมแต่ถามว่าจะทันในยุคหลวงพ่อเลยไหมอะไรยังไงจะสร้างในช่วงไหนอันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับผมอย่างที่เรารู้กันนะครับวัตถุมงคลหลวงพ่อเงินก็ได้รับความนิยมก็เลยถูกจัดสร้างเยอะนะครับหลากหลายที่หลากหลายวาระและหลากหลายวัดนะครับผมแต่องค์นี้สิ่งหนึ่งที่เราเห็นดูครับดูฟอร์มพิมพ์อย่างเงี้ยเนื้อโลหะแบบนี้นะครับเก่าแน่นอนนะครับหล่อแบบหล่อโบราณหล่อโบราณก็จะไม่ค่อยสวยนะครับเต็มมั่งไม่เต็มมั่งตามธรรมชาติของการหล่อแบบโบราณนะครับผมนี่ เห็นไหมครับแล้วอันนี้รอยเขาปิดทองเก่าๆมาเลยนะครับผมนี่ สวยๆเลยนะครับผมอันนี้เรียกว่าหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาจะเห็นตรงบริเวณมีก้อนเนื้อเกินตรงบริเวณดูเม็ดตาหลวงพ่อประมาณนี้นะครับเนี่ยแล้วฟอร์มนี้ดูครับผมนี่สวยเดิมมากครับอยู่แบบนี้ก็เรียกก้นมะระนะครับหล่อโบราณแบบก้นมะระก็คือเป็นคล้ายๆผิวมะระนะขรุขระอะไรประมาณนี้นะครับนี่สวยจริงครับผมองค์นี้สวยจริง นี่นะครับอันนี้ฟอร์มผมว่าเข้าฟอร์มตำราเลยนะครับได้ลุ้นเลยนะครับผมเนี่ยเนื้อโลหะก็สวยนะครับแล้วก็ฟอร์มก็ใหญ่องค์นี้ขอ 5,000 บาทนะครับผมองค์นี้ได้ลุ้นเลยนะครับอันนี้ผมบอกเลยว่าผมเห็นแล้วยังแบบ แอบดีใจเล็กๆเลยอะผมว่าได้ลุ้นอะนะครับแต่ถามว่าผมชี้ฟันธงขาดเลยไหมว่าจะอยู่ในยุคเลยไหมอันนี้ผมไม่มั่นใจแต่ผมมองว่าเนี่ยนะครับเป็นการหล่อแบบทำแบบธรรมชาติมากนะครับผมเนี่ยเผื่อท่านใดดูเป็นนะครับชื่นชอบนะครับองค์นี้ผมขอ 5,000 บาทครับผม 5,000 บาทนะครับผมเนี่ย ทักกันมาคุยกันได้นะครับผมเนี่ยนะครับราคาต่อรองกันได้นิดหน่อยนะครับผมแต่ขอเปิดยืนพื้นไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับผมเพราะว่าให้สมศักดิ์ศรีกับเนื้อโลหะแล้วก็การเทหล่อที่แบบโบราณประมาณนี้นะครับผม โอเคครับผมองค์แรกนะครับ ไม่เอาลูกไม่เอาไม่กวนพ่อนะครับองค์ที่2ครับต่อมา ปั๊มหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนนี่เนื้อทองเหลืองสวยๆนะครับเป็นรูปหล่อปั๊มสวยมากนะครับผมนี่หลวงพ่อบุญมีนะครับเล็กๆกำลังหน้าคล้องเลยครับผมนี่นะครับหล่อปั๊มหลวงพ่อบุญมีนะครับ เนื้อทองเหลืองสวยมากครับผมนี่สวยเดิมมากนะครับนี่ สวยๆเลยนะครับหล่อปั๊มผิวสวยจริงครับผมนี่สวยเดิมนะครับเข้มๆเลย หลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนลพบุรีนะครับผมนี่ ตัวหนังสือชัดเจนนะครับหลวงพ่อบุญมี หน้าตาคมชัดเมตตานี่นะครับเอา700บาทครับผม700บาทนะครับ พระสังกระจายนี่สังกระจายสามกษัตริย์เลยไหมเนี่ยเนาะเงินทองแบบเขาแต้มสีมาประมาณนี้นะครับเนี่ยคล้ายๆสามกษัตริย์สวยมากนะครับผมนี่พระสังกระจายองค์ใหญ่นะครับเป็นเนื้อโลหะนะครับอุดดินประมาณนี้ฐานเป็นดินแบบนี้ เทหล่อดินประมาณนี้นะครับแต่ถามว่า เป็นที่ใดอันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับผมแต่สวยจริงครับเผื่อใครอยากได้ไว้บูชา พระสังกัจจายนะครับเอา500บาทพอครับผม500บาท นะครับผมนี่500บาทพระสังกัจจายนะครับผม ผมมีแผ่นท้าวเวสสุวรรณนี่แผ่นโลหะนะครับเป็นแผ่นท้าวเวสสุวรรณชิ้นใหญ่เลยนะครับผมเต็มฝ่ามือเลยแผ่นท้าวเวสสุวรรณด้านหลังเป็นคาถาบูชานะครับผมนี่ สวยๆเลยนะครับเผื่อใครอยากได้ไปอันนี้ต้องห้อยแบบว่าห้อยร้านห้อยอะไรอย่างนี้เลยนะครับผมห้อยหน้ารถป้องกันภัยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมประมาณเนี้ยนะครับเลี่ยมพร้อมเลยเอา300บาท300บาท รูปอาจารย์เที่ยงนี่รูปใหญ่อาจารย์เที่ยงนะครับผม รูปอาจารย์เที่ยงนะครับรูปอาจารย์เที่ยงนะครับอาจารย์เที่ยงท่านเป็นฆราวาสเมื่อตอนเช้าเนี่ยผมได้รูปเล็กมาแต่พอดีหลงอยู่นะครับนี้รูปใหญ่นี้เป็นหมึกปั๊มหมึกอันนี้ปั๊มนะครับไม่ได้เขียนแต่เมื่อเช้าเขียนนี้เป็นปั๊มหมึกยันอาจารย์เที่ยงก็คือท่านเป็นฆราวาสที่มีวิชาอาคมนะครับสักสายคงกระพันชาตรีอะไรประมาณนี้นะครับรูปอาจารย์เที่ยงเอา500บาทบานใหญ่อันนี้รูปหลวงพ่อเงินห้องภาพพิจิตรศิลป์กระดานหนังไก่เลยนะครับผมนี่ เก่าๆเลยนะครับผมรูปหลวงพ่อเงิน นี่นะครับห้องภาพพิจิตรศิลป์นะครับผมนี่500บาทครับผม ภาพหลวงพ่อกล้วยวันนี้ได้ชุดภาพมาไปบ้านนี้เขาชอบเก็บสะสมนะครับงานเลี่ยมเดียวกันเก่าๆหมดเลยนะครับผมนี่เขาไปเลี่ยมแบบเลี่ยมเก่าๆอันนี้ภาพหลวงพ่อกลวย วัดโคสิตารามนะครับผมด้านหลังปั๊มยัน ไอ้ปั๊มตาวัดแล้วก็มียันรูปแบบนี้นะครับเนี่ยนะมด2ตัวเนาะประมาณนี้500บาทครับผม500บาท <coughs> หลวงปู่ทวดเนื้อว่านพร้อมสายคล้องได้เลยครับผมนี่ พร้อมสายคล้องบูชาได้เลยนะครับผมนี่หลวงปู่ทวดเนื้อว่าน นี่หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับรุ่นใดผมไม่มั่นใจนะครับแต่สวยนะครับผมองค์ใหญ่นะครับนี่ห้อยหน้ารถเหมาะเลย นี่นะครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับนี่หน้าตาชัดเจนนะครับแต้มทองประมาณนี้สวยเดิมครับผม นี่นะครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับนี่ องค์ใหญ่ห้อยหน้ารถประมาณนี้นะครับผมนี่700 บาทครับผม700 บาท700 บาทนะครับเหรียญแอปเปิลกระไหลทองหลวงพ่อทบนี่นะครับสวยๆนานๆเจอนะครับนี่เหรียญแอปเปิลกระไหลทอง หลวงพ่อทบนะครับอันนี้ออกวัดช้างเผือกเพชรบูรณ์นะครับปี16นี่นะครับผมปี16นะครับเหรียญเก่าเลยนะครับกระไหลทองสวยมากนะครับผมนี่เล็กๆเลยเล็กๆเด็กของเลี่ยมสุภาพสตรีและเด็กของสวยๆครับกระไหลทองแอปเปิลหลวงพ่อทบนะครับออกวัดช้างเผือกปี16 500 บาทครับผม500 บาทกระไหลทองสวยๆครับเล็กๆขนาดประมาณเหรียญ5 บาทได้ประมาณนี้นะครับเหรียญ5 บาท นี่เล็กๆต่อมานะครับผมเป็นเหรียญ หลวงปู่หมุนนี่โอ้โหสวยเดิมนะครับผมเนื้อทองแดงรมดำสวยเดิมเหรียญเล็กๆเหมือนกันไซส์เดียวกันนะครับเนี่ยประมาณเหรียญ5 บาทประมาณนี้เหรียญ2 บาท5 บาทประมาณนี้นะครับเนี่ยหลวงปู่หมุนนะครับอันนี้ปี43ครับผม นี่ปี43นะครับสวยๆเลยนะครับผมนี่หลวงปู่หมุนปี43นี่นะครับสวยๆนะครับผิวหิ่งๆเดิมๆตามธรรมชาติดูแต่สวยครับผมนี่ สวยคมนะครับผมนี่หน้าตาเม็ดตาสวยคม500 บาทเช่นกันครับผม500 บาท เหรียญหลวงพ่อจาดจอเจริญลาภด้านหลังรุ่นจอเจริญลาภนะครับผมนี่ผิวหิ่งๆเดิมๆคลาสสิกมากครับเหรียญห่วงเชื่อมเก่าๆโหเหรียญนี้ผมบอกเลยขนาดหิ่งๆนะครับแต่ยังดูความคมดูเม็ดตาครับผมเนี่ยหน้าตาชัดเจนมากนะครับผมนี่ชัดเจนนะครับเหรียญหลวงพ่อจาดเหรียญกลมห่วงเชื่อมนี้ปั๊มขอบเกี้ยงนะครับปั๊มกระบอกขอบเกี้ยงแบบนี้นะครับเหรียญเก่า ด้านหลังนี่นะครับนี่เขาเรียกกันว่ารุ่นจอเจริญลาภนะครับผมนี่จะมีจอเจริญลาภนะครับห่วงเชื่อมเก่าๆคลาสสิกมากครับผมเหรียญนี้เอา700 บาทนะครับผม700 บาทคลาสสิกมากสวยคมครับผมดูเมตตานี่เดิมๆนะครับห่วงเชื่อม700 บาทนะครับ700 บาท ต่อมาเหรียญอธิการเหลือนะครับผมนี่เมื่อเช้าได้มาเป็นรมดำแต่นี้ทองแดงเมื่อเช้ามีคนปิดไปแล้วนะครับผมท่านใดพอดีผมได้มา2เหรียญผมก็ตอนแรกเมื่อเช้าผมก็บอกอยู่ว่าเดี๋ยวจะหาอีกเหรียญหนึ่งนี่นะครับภาคเย็นก็เลยนำมาแบ่งปันกันอีกเหรียญสำหรับท่านใดที่พลาดเมื่อเช้านี้เมื่อเช้าปิดไปแล้วนะครับผมนี่ มาอันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับผมนี่ราคาเดิมกับเมื่อเช้าเลยครับผมพระอธิการเหลือนะครับผมนี่นะครับผมเอา5ไม่ใช่5ดิ700 บาทแหมจะเอ่ย5ซะละ700 บาทนะครับผม700 บาท นี่นะครับ700 บาทนะครับผม วางไว้ให้พ่อก่อนลูกพ่อทำร่วงไว้มาเนี่ย มันนี่มาพ่อวางไว้ต่อมานะครับผมเป็นเหรียญ พระครูวิทูลนี่นะครับเหรียญกระไหลทองนะครับผมพระครูวิทูล ธรรมสารนะครับนี่เนาะน่าจะใช่นะพระครูวิ ทูลนะครับธรรมสารนี่โอ้โหกระไหลทองสวยห่วงเชื่อมเก่าๆนี่นะครับนี่ก็น่าจะเป็นเกจิกยุคเก่านะครับผมเป็นเหรียญเก่าๆกระไหลทองสวยเดิมนะครับผมนี่ สวยเดิมจริงๆนะครับผมนี่ข้างเรียบปั๊มกระบอกนะครับผมหลังยันโอ้โหดูยันเขาครับ นี่ยันสวยคมมากกระไหลทองนะครับเหรียญนี้เอา700 บาทเช่นกัน นี่สวยๆเลยครับผม700 บาทกระไรทองพระครูวิทูล เหรียญเจริญพรบนหลวงพ่อทิมนี่หลวงปู่ทิมนี่ไม่ค่อยจะได้เจอแล้วนะครับเหรียญเจริญพรบน นี่เนื้อทองแดงรมดำเหรียญเจริญพรบนตอกโค้ด2จุดนี่นะครับ โค้ด1จุด2จุดนี่นะครับเป็นเนื้อทองแดงรมดำผิวออกลุ้งๆม่วงๆเลยนะครับเนี่ยปี17นี่นะครับเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับปี17ตอก2โค้ดชัดเจนนะครับผมนี่สวยเดิมนะครับเหรียญเจริญพรบน นี่วัดละหาดไร่จังหวัดระยองดูผิวครับผมเนี่ยผิวสวยเดิมเข้มๆเลยนะครับที่ระลึกในการสร้างศาลานะครับผมเนี่ย ที่ระลึกในการสร้างศาลาสวยเดิมครับดูผิวนี่ครับนี่ เข้มๆเลยนะครับเขาเจ้าของเก็บผิวดีนะครับผมนี่ออกม่วงๆเลยลุ้งๆเลยนะครับ นี่นะครับเหรียญนี้เอา700 บาทนะครับ700 บาท เหรียญหลวงพ่อพลิ้งนะครับผมวัดโบสถ์กงธนูปี04เหรียญสแตมป์โหเหรียญนี้สวยเดิมสวยคม นี่นะครับเหรียญหลวงพ่อพิงค์นะครับเหรียญสแตมป์สี่เหลี่ยมหลวงพ่อพิงค์ดูครับผมนี่ สวยเดิมมากนะครับผมนี่นะครับหลวงพ่อพิงค์ สวยเดิมดูด้านหน้าดูรายละเอียดชัดเจนนะครับผมจมูกโด่งๆเลยครับนี่ เหรียญหลวงพ่อพิงค์นะครับผมวัดโบสถ์กงธนูลพบุรีปี04นี่สวยเดิมครับเผื่อใครอยากได้ไว้บูชาผมเอา500 บาทพอครับ500 บาท นี่อีกหนึ่งเหรียญนะครับสุดยอดเกจิอาจารย์นะครับเหรียญหลวงพ่อขาววัดหลักสี่เนื้อทองแดงผิวเดิม นี่นะครับดูครับผมนี่เหรียญสวยเดิมนะครับคลาสสิกมากนะครับผมนี่ เหรียญเนื้อทองแดงห่วงเชื่อมเก่าๆนะครับผมหลวงปู่ขาว วัดหลักสี่นี่นะครับเนื้อทองแดง อันนี้เป็นยันห่วงเชื่อมเดิมๆนะครับผมนี่วัดหลักสี่หลวงปู่ขาวนะครับนี่ดูขอบข้างเกลี้ยงนะครับ นี่หลวงปู่ขาวก็นานๆจะเจอนะครับผมสวยๆคลาสสิกหิ่งๆเดิมๆนะครับนี่สึกๆบ้างอะไรบ้างตามธรรมชาติเนาะเอา700 บาทครับผม700 บาทเหรียญหลวงพ่อเพชรนี่พ่อเพชรวัดท่าหลวงเราเนี่ยนะครับผมนี่ เหรียญหลวงพ่อเพชรนะครับหลวงพ่อเพชรนี่นะครับสวยมากนะครับผมเดิมๆเหรียญหลวงพ่อเพชร แล้วก็หลวงพ่อโตนะครับผมนี่หลวงพ่อเพชรหลวงพ่อโตนะครับผมแบ่งปันกันไปเอา500 บาทครับผมเผื่อใครอยากได้ไว้บูชาครับเหรียญหลวงพ่อเพชรหลวงพ่อโตนะครับผมนี่500 บาทนะครับผม500 บาทสวยเดิมครับผม500 บาทนะครับ เหรียญนี่โหดูครับเหรียญอันนี้เหรียญหลวงพ่อแดงปี03เนื้ออัปปาก้าอันนี้ก็น่าจะสร้างย้อนนะครับย้อนที่ระลึกด้านหน้ามีรูปแบบนี้นะครับนี่นะครับให้อยู่ในซองเดิมๆนะครับแต่ผมไม่มั่นใจว่าสร้างย้อนในรุ่นไหน นะครับผมเพราะว่าจริงๆเหรียญ03ก็ถูกสร้างย้อนหลายหลายรุ่นนะครับรุ่น3รุ่น4อะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่แต่มีนี่ก็คือมีตาปั๊มวัด แล้วก็มีซองเดิมๆมีรูปถ่ายท่านประมาณนี้นะครับเหรียญเนื้ออัปปาก้า สวยมากนะครับผมเพราะว่าเขาเก็บใส่ซีลไว้คมๆเลยนะครับเนี่ยดูเส้นคมๆชัดเจนเลย นี่นะครับเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับผม แต่ผมอันนี้สร้างย้อนแน่นอนนะครับผมแต่ไม่มั่นใจว่าย้อนในปีใดนะครับผมรุ่นใดนะครับในลอง ดูนะครับเนี่ยสวยๆนะครับผมผิวเงาวับเลยเป็นเนื้ออัปปาก้า เพราะว่าอยู่ในซองแบบนี้เลยนะครับยังไม่ได้ผ่านการใช้งานนะครับผมเนี่ยได้มาบ้านๆเลย นี่นะครับผม เดี๋ยวผมใส่ไว้แบบนี้ นี่นะครับซองเดิมๆนะครับนี่ซองเก๋ๆนะครับใส่แล้วเขาก็พับไว้แบบนี้ นี่นะครับผมนี่เอา600 บาท600 บาทนะครับผม600 บาท ปิดตาหลวงปู่โต๊ะเลี่ยมเงิน ฝังตะกรุดนี่นะครับมีฝังตะกรุด1ดอกนะครับผมนี่ปิดตาเนื้อว่านนะครับผมนี่โหสวยเดิมมากนะครับ ปิดตาหลวงปู่โต๊ะดูเนื้อสวยๆนะครับมีตะกรุด1ดอกเป็นตะกรุดเงินนะครับผมนี่ นะครับมวลสารเนื้อว่านเกสรเกษาชัดเจนนะครับดู นี่พิมพ์คมชัดมากนะครับวัดประดู่ชิมพีหลวงปู่โต๊ะ เลี่ยมเงินสวยๆเลยนะครับผมนี่เลี่ยมเงินพร้อมคล้องเลยเฉพาะกรอบเงินทำใหม่ก็มีเป็นพันนะครับเนี่ย นี่สวยหนาเลยครับผมสวยๆเลยองค์นี้เอา 1,500 บาทนะครับผม 1,500 บาทปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผม เหรียญหลวงปู่แพ้ว นี่หลวงปู่แพ้วนะครับต่อโค้ดชัดเจนดูครับต่อโค้ดคมชัดมาก เหรียญหลวงปู่แพ้วนี่นะครับ สวยๆนะครับเนื้อทองแดงรมดำนี่สวยเดิมมากนะครับนี่ต่อโค้ดชัดเจนครับหลวงปู่แพ้วปวโร อันนี้ปี54นะครับผมนี่ ปี54เอา300 บาทพอครับผม300 บาทนะครับแบ่งปันเผื่อท่านใดไว้คล้องครับผมต่อโค้ดชัดเจน300 บาท เหรียญ พระครูลุ่งนี่วัดท่ากระบือนะครับผมเหรียญพระครูลุ่ง วัดท่ากระบือนี่สวยเดิมมากนะครับดูครับผมโอ้โหรายละเอียดเหรียญคมชัดพระครูลุ่งวัดท่ากระบือปี33อันนี้รุ่นใหม่นะครับปี33เนื้อทองแดงสวยเดิมเอา300 บาทครับผม300 บาทนะครับเหรียญเก็บผิวก็ยังดีครับ300 บาทพระครูลุ่ง เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมเนื้อทองแดงรมดำห่วงเชื่อมดูครับเหรียญนี้สวยจริง นี่ผมบอกเลยนะครับดูตัวหนังสือคมชัดมากเลยเห็นไหมครับดูชัดจริงนะครับผมนี่ดูรายละเอียดของเหรียญนะครับผมนี่ หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมเนี่ยผมได้มาอีกเหรียญหนึ่งห่วงเชื่อมเนื้อทองแดงรมดำสวยจริงครับผมดูสวยคมมากดูเม็ดตาเส้นหน้าผากรายละเอียดของเหรียญคมชัดนะครับผมนี่ห่วงเชื่อมเก่าๆเนื้อทองแดงรมดำสวยๆครับผมหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับ นี่นะครับศิษย์สร้างบูชาพระคุณครูนะครับ นี่ห่วงเชื่อมสวยๆลาภผลพูนทวีหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมเหรียญนี้เอา800 บาทครับผม800 บาทเหรียญสวยครับเหรียญสวย หลวงปู่ทวดเสียนโตนี่เนื้อทองแดงเนื้อทองแดงนะครับแต่บอกว่ากรอบเขาเก่ามากนะครับแต่องค์พระสวยนะครับดูเส้นดูเห็นไหมครับเนี่ย เส้นคมๆด้านในเหรียญยังเห็นชัดอยู่เลยนะครับนี่เห็นไหมครับมีเส้นคมๆเหรียญเสียนโตนะครับผมนี่หลวงปู่ทวดเสียนโตนะครับผม ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะครับเลี่ยมเก่าๆคลาสสิกเลยนะครับผมเนี่ยเก่าๆคลาสสิกเลย นี่นะครับเอา700บาทครับผม700บาทเลี่ยมเก่าๆนะครับเนี่ย700บาท เหรียญพ่อท่านเขียวนี่อันนี้ก็คลาสสิกมากนะครับเลี่ยมวินเทจเก่าๆผิวหิ่งๆเลย นี่นะครับพ่อท่านเขียววัดหลงมนนะครับสวยเดิมคลาสสิกครับผมเลี่ยมวินเทจเปิดหน้าเปิดหลังสึกบ้างอะไรบ้างตามธรรมชาตินะครับแต่ก็ยังพอเห็นอยู่นะครับตัวหนังสือก็ยังชัดเจนนะครับนี่ นะครับสวยๆนะครับผมนี่วัดหลงมนดูครับผมปี13นี่ดูตัวหนังสือคมชัดนะครับ คลาสสิกคลาสสิกนะครับผิวหิ่งๆหน่อยผมเอา500บาทพอครับ500บาท เหรียญฉลุข้างนี่นะครับหลวงปู่ทิมดูครับผมนี่ต่อโค้ดนะนี่ต่อโค้ดตรงกลาง1จุดนะครับผมนี่เหรียญปี18เหรียญข้างฉลุนะครับผมนี่เหรียญข้างฉลุเป็นเนี่ยเขาจะฉลุเป็นรูไว้แบบนี้คลาสสิกมากนะครับหลวงปู่ทิมต่อโค้ด1จุดนี่นะครับ เหรียญปี18นะครับผมเนี่ย2518สวยๆครับผมหลังปั๊มยันอย่างนี้ปี18สวยๆเลยครับนี่คลาสสิกมากดูงานเลี่ยมดูอะไรนะครับผมนี่เอา700บาทครับ700บาท ขุนแผนหลวงปู่ทิมนี่นะครับอันนี้ก็หลวงปู่ทิมนะครับขุนแผนนะครับเนื้อผงพายจินดามณีเคลือบสีทอง นี่นะครับเคลือบฉากบอลทองประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับลองพิจารณาดูขุนแผนหลวงปู่ทิม เนื้อผงพายจินดามณีเนื้อจริงเป็นเนื้อขาวแต่เขาฉาบสีทองไว้แบบนี้นะครับผมนี่ สวยสมบูรณ์ไม่แตกหักนะครับผมด้านหลังฝังตะกรุด2ดอกนี่นะครับผมนี่ ด้านบนได้เขียนไว้ไหมครับหลวงปู่ทิมนี่นะครับตะกรุด วัดละหาดไร่จังหวัดระยองนี่นะครับสวยเดิมนะครับผมเอา500บาทครับผม500บาทนี่นะครับไม่แตกไม่หักสวยสมบูรณ์นะครับ500บาท เหรียญหลวงพ่อเพิ่มนี่ใครพลาดจากเหรียญที่แล้วครับผมนี่ผมได้มาอีก1เหรียญนี่ เหรียญหันข้างหลวงพ่อเพิ่มนะครับเขาเรียกว่าข้างป้องอ้อย สวยเดิมมากนะครับผมเบาๆหน่อยโลก นี่นะครับเป็นเนื้อทองแดงสวยเดิมโอ้โหดูสวยคมจริงๆนะครับดูรายละเอียดครับผมนี่อันนี้เขาเลี่ยมพลาสติกไว้ดูครับหน้าตาชัดเจนเดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดของเหรียญ ต้องบอกเลยว่าทำเหรียญได้สวยคมมากนะครับเหรียญหันข้างนะครับหลวงพ่อเพิ่มนะครับผมนี่ ข้างป้องอ้อยเห็นไหมครับข้างขอบเป็นคล้ายๆป้องอ้อยประมาณนี้เขาก็เลยเรียกกันนะครับ นี่สวยเดิมมากครับผม ปี18นะครับผมนี่ดูรายละเอียดวัดกลางบางแก้วนะครับผมหลวงปู่เพิ่ม ปี18เอา700ครับผม700บาทสวยๆครับดู เนื้อทองแดงสวยเดิม700บาท เหรียญจำปีเนื้อตะกั่วรองพิมพ์พร้อมรอยจานท้าวเวสสุวรรณพระอาจารย์อิฐวัดจุฬามณี นี่นะครับเป็นตะกั่วรองพิมพ์นะครับผมมีรอยจานประมาณนี้ นี่นะครับผมพระอาจารย์อิฐนะครับผมวัดจุฬามณีปี45นะครับอันนี้ ตะกั่วรองพิมพ์นะครับผมนี่สวยเดิมมากดูตัวหนังสือชัดเจนนะครับ ท้าวเวสสุวรรณพร้อมรอยจานเนื้อตะกั่ว นี่นะครับผมปีสมุทรสงคราม2545นี่ยันชัดเจนวัดจุฬามณีนะครับผม สวยเดิมนะครับ นี่นะครับเหรียญนี้เอา500บาทครับผม500บาทสวยมากครับดู500บาทนะครับ รูปภาพหลวงพ่อกวยด้านหลังเป็นหนุมานเชิงธงเป็นล็อกเก็ตประมาณนี้นะครับเป็นรูปภาพ หลวงพ่อกวยมีตาปั๊มโค้ดนี่นะครับยันแล้วก็ปั๊มนะครับวัดโคสิตารามเป็นภาพเก่าๆนะครับผมนี่ภาพหลวงพ่อกวย นี่นะครับไปได้มาคู่กับรูปด้านบนนะครับผมนี่ด้านหลังเป็นแผ่นปั๊มหนุมานเชิงธงแล้วปั๊มยันประมาณนี้ นี่คลาสสิกครับผมนี่ อันนี้เอา300บาทพอครับ300บาทนะครับ พระครูพิบูลนะครับผมนี่เป็นเหรียญเนื้อทองแดงผิวไฟพระครู พิบูลนะครับผมนี่หลวงพ่อพิบูลนะหรือพระครูพิบูลนะครับท่านยืนเต็มองค์ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับผมนี่เนื้อทองแดงผิวไฟประมาณนี้พระครูพิบูล นี่ด้านหลังจะมีเป็นรอยนี่นะครับเป็นประทับฝ่ามือประทับฝ่าเท้า นี่นะครับผมสวยๆครับผมเอา500บาทครับผม500บาท500บาทปกโพพิมพ์ใหญ่หลวงพ่อกวยนี่นะครับ นี่นะครับอันนี้เขาน่าจะเป็นพวกเคลือบยางไม้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเคลือบเข้มๆนะครับผมนี่แล้วก็ปิดทองมา นี่นะครับเป็นพวกเนื้อว่านเคลือบยางไม้ปกโพ9ใบ นี่หลวงพ่อกวยนะครับผมนี่เก่าๆเลยนะครับผมดูครับนี่ สวยๆเก่าๆเลยนะครับผมนี่สวยเดิมมาก
ใช่
นี่นะครับผมด้านหลังปั๊มแม่ธรณีมวยผม นี่นะครับสวยๆนะครับผมหลังปั๊มแม่ธรณีมวยผมพิมพ์ใหญ่นะครับดูสวยมากครับผมนี่สวยชัดมากนะครับดูครับผม นี่700บาทครับผม700บาท700บาทนะครับพระของขวัญปากน้ำรุ่น3นี่นะครับอันนี้รุ่น3ชัดเจน นี่รุ่น3รุ่น3เอา500บาทนะครับสวยมากครับพิมพ์นี้ นี่นะครับพิมพ์คมชัดนะครับผม นี่500บาทพระของขวัญปากน้ำรุ่น3นะครับหลังยันประมาณนี้รุ่น3ครับผมเลี่ยมพร้อมคล้องได้เลยครับ500บาทนะครับผม งาแกะนะครับผมอันนี้เขาบอกว่าเป็นงาปีนะครับผมนี่งาแกะงาปีงาแกะแม่นางกวักนี่นะครับแม่นางกวัก นี่แม่นางกวักด้านหลังเป็นพระปิตานี่นะครับผมเป็นงานะครับเป็นงาปี เนี่ยนะครับเป็นงานะครับแผ่นงาเก่าๆอยู่นะครับผมนี่มีรอยแตกรอยอะไรตามธรรมชาตินะครับผมนี่พระปิตาแม่นางกวัก นี่นะครับขาขายครับผมเผื่อใครอยากได้นี่ผู้หญิงเขาคล้องมานะครับเนี่ยเป็น ตลับเป็นไมคอนนะครับไมคอนลงยาแล้วก็ติดพลอยนี่สวยมากครับผมนี่ นะครับผมนี่นะครับ อันนี้ผมเอา800บาท800บาทนะครับผมเหรียญใบโพหลวงพ่อลี นี่หลังปั๊มยันดวงนะครับผมนี่ได้มาอีกหนึ่งองค์นะครับเป็นเนื้อดิน นี่นะครับเป็นเนื้อดินใบโพหลวงพ่อลีนะครับผมนี่ นี่นะครับเหรียญเขาเรียกกันเหรียญใบโพนะครับนี่ หลวงพ่อลีนะครับด้านหลังปั๊มยันดวงประมาณนี้โอ้สวยเดิมมากนะครับดูครับผมชัดเจน นี่สวยคมชัดนะครับผม เลี่ยมกรอบสแตนเลสเก่าๆนะครับพร้อมคล้องได้เลยเอา500 บาทพอครับ500 บาท หลวงพ่อเนื่องนี่วัดจุฬามณีนะครับเหรียญกลมหลังฐานบัวแบบนี้โอ้สวยจริงครับผมนี่พระครูโกวิทสมุทรคุณนะครับผมหลวงพ่อเนื่องนะครับนี่ <coughs> สวยจริงครับผมเนื้อทองแดงดูครับผมนี่สวยคมนะครับผมเนี่ยมาพร้อมตลับสแตนเลสสวยๆเลยนะครับพร้อมคล้องเลยนี่วัดจุฬามณีนะครับผมสมุทรสงคราม นี่นะครับที่ระลึกในงานเลื่อนสมณศักดิ์นะครับนี่สวยๆเลยครับผมนี่สวยเดิมมากหลวงพ่อเนื่อง เอา600 บาทครับ600 บาท สมเด็จกี่ชั้นเอ่ย1 2 3 4 5 6 7สมเด็จ7ชั้นเลี่ยมจับขอบเก่าๆนี่นะครับแต่อันนี้ถามว่ากุใดผมไม่มั่นใจนะครับผมนี่เลี่ยมจับขอบเก่าๆเลยนะครับแล้วเขาก็เลี่ยมพลาสติกคลุมอีกทีเป็นสมเด็จ7ชั้นนะครับประมาณนี้ นี่นะครับสมเด็จ7ชั้นเก่าๆไม่ทราบกุนะครับผมอันนี้สมเด็จ7ชั้นเก่าไม่ทราบกุ <coughs> อันนี้เขาเลี่ยมจับขอบเดิมมานะครับผมนี่แล้วก็เลี่ยมพลาสติกคลุมอีกทีผมเอา อันนี้ผมเอา800 บาทนะครับผม800 บาทนะครับ อันนี้เป็นน่าจะเป็นกุ วัดใหม่อมรสนะครับผมเนี่ยนะครับหลังตาปั๊มเนี่ยวัดใหม่อมรสนะครับผมเนี่ยนะครับลองอ่านดีๆน่าจะใช่นะครับผมเนี่ยวัดใหม่อมรสนะครับผมในหลังตาปั๊มเนี่ยชัดเจนนะครับผมเนี่ย กุวัดใหม่อมรสนะครับอันนี้ก็ประมาณปี 2500 อะไรประมาณนี้ไม่เก่ามากนะครับผมนี่สวยเดิมนะครับผมนี่สมเด็จกุวัดใหม่หลังตาปั๊มยางเนี่ยชัดเจน วัดใหม่อมรสนะครับนี่ชัดเจนนะครับผมเรียมพร้อมของเอา500 บาทครับ500 บาท ใบลานนะครับตะกรุดใบลาน2นิ้วนี่ประมาณ2นิ้วความยาว2นิ้วครึ่งนะครับนี่ตะกรุดใบลานเก่าๆนี่ดูครับผมนี่ใบลานเก่าจริงนะครับผมเนี่ยบางทีก็ผุนิดนึงอะไรประมาณนี้รอยจานประมาณนี้แต่ผมไม่มั่นใจว่าเป็นเกจิอาจารย์ท่านใดจานนะรอยจานรอบเลยเป็นใบลานเขาเรียกตะกรุดใบลาน นี่นะครับเป็นเครื่องรางป้องกันสมัยก่อนนะครับผมก็สมัยก่อนเขาก็ใช้ใบลานเนาะใบต้นใบลานจะหาง่ายนะครับในสมัยก่อนเขาก็นำมาเขียนนะครับนี่เขียนอักขระลงแล้วก็คล้องไว้บูชาป้องกันนู่นนั่นนี่นะครับเป็นเครื่องรางนะครับผมเนี่ยประมาณ2นิ้วครึ่งนะครับความสูง500 บาทครับผม500 บาทไม่ทราบอาจารย์ นะครับแล้วก็ถ้าพูดถึงตะกรุดก็มีตะกรุดฝาบาทนี่ นะครับ3นิ้วนะครับตะกรุดฝาบาทมีอั่วนะครับผมนี่ มีอั่วเป็นแผ่นฝาบาทนะครับผมนี่แผ่นฝาบาททองเหลืองฝาบาทเก่าๆเลยนะครับนี่พร้อมรอยจาน นี่3นิ้วนะครับอยู่ในเกณฑ์นี้ นี่ดูรอยจานรอบเลยนะครับผมแต่ผมไม่มั่นใจว่าเป็นเกจิอาจารย์ใดนะนี่รอยจานคมชัดเลย นี่นะครับตะกรุดฝาบาทมีอั่วประมาณนี้ อั่วก็น่าจะเป็นอั่วทองแดงเนาะเนี่ยสีเข้มๆประมาณนี้นะครับน่าจะเป็นอั่วทองแดง นี่นะครับผมไม่ทองแดงก็ทองเหลืองประมาณนี้นะครับผมนี่ ไม่ทราบเกจิอาจารย์นะครับผมเนี่ยเอา500 บาทพอครับ500 บาทตะกรุดฝาบาทนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นแผ่นทองเหลืองเก่าๆพร้อมรอยจานเป็นปลาเขาถักเป็นปลานะครับเนี่ยเก่าๆเลยอันนี้ผมก็ไม่ทราบเกจิอาจารย์แต่มีรอยจาน นี่นะครับห้อยไว้แบบเป็นเชือกเก่าๆเลยนะครับเนี่ยดูรอยจานประมาณนี้นะครับเผื่อท่านใดทราบนะครับผมเนี่ยเผื่อท่านใดทราบ นี่นะครับเป็นปลานะครับผมเป็นเครื่องรางประมาณนี้รอยจานคมชัดมากดูฝั่งนี้ครับเนี่ยจานเต็มเลยนะครับผม นี่นะครับรอยจานเก่าๆเป็นแผ่นทองเหลืองเก่าๆนะครับเป็นปลา เอา300บาทพอครับผม300บาทพอครับไม่ทราบที่นะครับแล้วก็อันนี้ครับผมแปลกๆก็เพิ่งเคยเจออันนี้เป็นถ้ามองอย่างนี้เราเรียกว่าพระกิ่งถูกไหมครับพระกิ่งแต่มีอย่างเงี้ยเขาเรียกอะไรพระขันนะครับเนาะพระกิ่งมีดพระขันอะไรประมาณนี้มาครับเนี่ยเพราะว่ามีดทรงนี้จะเรียกกันว่ามีดพระขันนะครับผมเนี่ยผมได้มาแบบนี้นะครับผมก็ไม่ทราบที่เหมือนกันนะครับแต่ก็ดูเก่าดีเนี่ยเป็นพระกิ่งประมาณนี้ เนี่ยมีมีดพระขันลงอักขระประมาณนี้ ไม่ทราบที่นะครับผมเผื่อท่านใดรู้นะครับเนี่ยอันนี้ผมไม่ทราบนะ นี่ลองพิจารณาดูนะครับผมนี่เป็นองค์พระกิ่งประมาณนี้ด้านบน พระด้ามนะครับน่าจะเป็นด้ามพระกิ่งพระชายพระอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเนาะ นี่นะครับแล้วก็ใบเป็นพระขันประมาณนี้นะครับผมนี่ นะครับผม เอา400บาทพอครับผม400บาทนะครับก็ครบถ้วนครับผมสำหรับ EP นี้นะครับมีใหม่เก่าเครื่องรางเหรียญคณาจารย์แบ่งปันกันไปนะครับผมนี่ชื่นชอบองค์ไหนภาพเสียงไม่ชัดอย่างไร ก็ขอภาพกันเพิ่มเติมเข้ามาได้อ๋อยังลืมครับผมลืมเดี๋ยวก่อน พระยัน <coughs> เสียงผมพูดเสียงพระอาจจะไม่ชัดแต่เสียงเด็กข้างๆชัดเจนมากนะครับเด็กเลิกเรียนละอันนี้ผมมีเสื้อยันหลวงปู่หลิวนะครับผมนี่สร้างโดยพระอาจารย์สายชนวัดไร่แตงทองปี56เป็นเสื้อผืนใหญ่เลยนะครับแบบสวมได้เลยนะครับเนี่ยเป็นเสื้อยันนะครับผมเนี่ยเสื้อยันผืนใหญ่ผูกข้างนะครับผมเนี่ย
มันบังพระพ่อไปแล้ว
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรเนี่ยนะครับผมนี่นะครับผมนี่นะครับสร้างโดยอาจารย์สายชนวัดไร่แตงทองเสื้อยันปี56นะครับผมในผืนใหญ่นะครับผมนี่เป็นผ้าดิบๆเก่าๆเลยนะครับนี่ผ้ายันนะครับมหาลาภปลดหนี้นะครับหลวงปู่หลิวนะครับปี 56ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกดูเอาให้ลูกค้าดูนี่นะครับผมนี่นะครับปี56นะครับในผูกข้างนะครับผมนี่มีเชือกให้ผูกข้างเป็นผ้ายันผ้าดิบเก่าๆผ้ายันเอา500บาทพอครับผม500บาทโอเคก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังแต่ต้นจนจบขอบคุณทุกท่านที่เช่าบูชาพระเครื่องจากช่องแก้วกัลยาพระเครื่องกันไปนะครับก็ท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับผมสุขภาพแข็งแรงเฮงๆปังๆรวยๆรวมถึงผมด้วยแล้วพบกันใหม่ใน
ไม่เห็นพระเลยพ่อ
EP ถัดไปครับกล่าวพร้อมกันว่าสวัสดี
จ้า
ครับ